ก็ขอสวัสดี นะฮะสวัสดีชาวรถบรรทุกทุกท่านนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่งปาล์มนะฮะผม วันนี้ตัด เป็น ปาล์มเสียมนะฮะ ปาล์มเสียม น้ำหนักอยู่ประมาณสักตันกว่าๆไม่แน่อาจจะไม่ถึงตันนะฮะดูว่า นี่ปาล์มข้างหลังเนี่ย นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นแหละฮะปาล์มเสียมปาล์มมัน จะลายเล็กๆน้อยๆนะฮะ น้อยๆนะฮะ กับทางโหดๆนะฮะผม เรามาเส้นใหม่นะฮะ นี่ทางลงอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะพาลงนะฮะ เทคนิคในการลงถ้าลงทางเอียงแล้ว คุณอย่าหักมาทางขวานะถ้าลงซ้ายอย่าหักทางขวาคุณต้องหักซ้ายตาม เพื่อ เวลา รถ ลงซ้ายเราต้องเพื่อไม่ให้มันตะแคงไป นะฮะเราต้องหักตามที่ รถลงนะฮะเราต้องหักตามโอเค นะฮะ โอเคเดี๋ยว พาไปชมทางกันยาวๆเลยนะฮะตอนนี้วิ่ง ธรรมดานะฮะตอนนี้ไม่ได้ใส่โลไม่ได้ใส่อะไร วิ่งเกียร์หนึ่งธรรมดา นะฮะกับทางโหดๆฮะ รถอาจจะโยนน้อยๆนะฮะ โยนมากเลยครับตันขนาดนี้ไม่ถึงตันนะเนี่ย ทางครับดูหลุมตรงนี้ครับ เหยียบแล้วครับ ตอนนี้เหยียบอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของคันเร่งฮะ เหยียบค้างไว้อยู่ที่รอบประมาณ 1,500 ฮะ บูทมาเร็วฮะคันนี้บูทมาเร็ว อีซู 2,500 ฮะคันนี้ ตอนเดียว สำหรับปาล์ม1 ตัน ปาล์มเต็มกระบะแม็กไลเนอร์นะฮะนี่ ถือว่าบูทมาเร็วนะฮะ ไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมทำ อันนั้นปาล์มอยู่ระดับ2เกือบ2 ตัน2 ตัน2 ตันร้อย ปาล์มระดับนั้นบูทมันจะมาช้าหน่อยๆนะฮะ โอ้แปลงนี้เขาตัดปาล์มฮะปาล์มเสียม ฮะเขาตัด คุณเห็นไหมนะคุณเห็นไหม นั่นแหละฮะ รกนะฮะนี่อันตรายถ้าแบบเนี้ยถ้าปาล์มแบบนี้อันตราย อันตรายมากในป่าแบบนี้ อันตรายยังไงคือมันจะอันตรายตรงที่ ต้นไหนมีแตนต้นไหนมีต่อมันจะวิ่งลำบากฮะ เวลาต่อไล่แตนไล่มันจะลำบากฮะ เวลาวิ่ง นะฮะ โดนเข้าไปทีนี่กว่าจะหายนี่ก็เกือบ10 วันได้ฮะเกือบ2 อาทิตย์ แตนต่อยนี่แหละฮะ เมื่อเช้า ตอนเข้าสวนนะฮะเข้ามาทางเนี้ย ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครทำ ไอ้ทางเนี้ยไอ้ทางที่มันห้อยที่มันโผล่ออกมาฮะตรงนี้ มัน ไม่มีใครทำก็ มาก็เลยจัดการเลย มันต้องทำมันถ้ามันไม่มีใครกล้าทำนะฮะ มีผมนี่แหละ มันรถ ลงรถอะไรมาเร็วๆนี่มันจะหลบไม่ทันนะฮะรถอาจจะทำความเสียหายได้2ฮะ เกียร์2ละ เกียร์2ตอนนี้อยู่ที่ความเร็ว เกือบ20ครับ หลบหลุมครับ หลบหลุมครับ วันนี้ด่วนสักหน่อยฮะตอนนี้ตามระดับตันกว่าๆเกือบตันนะฮะเกือบตันไม่ใช่ตันกว่าๆ โอ้ตรงนี้ต้องเบรกครับตรงนี้มีไก่ครับ มีไก่ฮะตรงนี้ ต้องเบรกฮะ ไปต่อฮะไปต่อ วันนี้ด่วนนะวันนี้ด่วน ถึงด่วนก็ด่วนไม่ค่อยมากนะฮะ ตัวทางฮะ น้ำซัดไปหมดแล้วฮะ ชำรุดหมดแล้วฮะทางเส้นนี้ เป็นบางช่วงเป็นบางช่วงนะฮะเป็นบางช่วงที่ชำรุด เพราะว่าน้ำมัน ระบบข้างทางการไหลของน้ำนี่อุดตันนะมันก็เลยขึ้นถนน นะฮะ โอเค เอาละดูรถครับดูรถข้างหลังมีไหมไม่มีเลี้ยวครับ เหยียบแล้วส่งครับเหยียบแล้วส่ง ข้างหน้านี้หลุมฮะ เบรกครับอึ๊บ คุณ ยังไงคือ รถเนี่ยถ้าคุณรู้จังหวะของรถมันก็จะไปแบบนิ่มๆนะฮะ ผม ถามว่าผมหัดตั้งแต่ หัดขับรถเลยอะ ขับรถยนต์อะตั้งแต่ตอนป.6 โดยประมาณป.6 ฮะ ป.6 ป.6 ม.1 2 3 4 5 ปีแล้วฮะ 5-6 ปีแล้วที่ผมขับมาเนี่ยตอนนี้ผมอายุ17แล้วฮะ นะตอนนี้ผมอายุ17ละ ไก่แจ้ เมื่อคลิป2คลิปที่แล้วเส้นนี้ มันจะมีต้นหมากนะฮะต้นหมากล้มใส่เสาไฟตรงนี้ฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้เขาลากเอาท่อนหมากต้นไม้ต้นหมากต้นนี้เอาออกฮะ เพราะว่าเมื่อวานซืนนี้ได้ข่าวว่ามีรถเครื่องคน ลุงแก่ๆฮะลุงแก่ๆแล้วขับเมาชนฮะ ปั้ม น็อกเลยฮะเข้าโรงพยาบาล นะฮะ ขับรถขับราต้องมีความปลอดภัยตลอดเวลานะฮะ ข้างหน้าเราต้องจินตนาการไว้ว่ารถข้างหน้ามีนะเราต้องอยู่เลนของเรา นะฮะทางแบบเนี้ย เราต้องคิดอย่างนั้นนะฮะ นี่ ทางเริ่มดีแล้วฮะ ทางเริ่มดีแล้ว รถ มิตรภาพ ทีมงานรถบรรทุกปาล์มการทำปาล์มนี่ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะ สำหรับผมนะ เจอใครก็ยิ้มเจอใครก็ยิ้มให้ทักทายกัน นะฮะ ถามไทย อารมณ์สุขกินดิบเป็นยังไง ได้กี่เที่ยวได้อย่างนั้นอย่างนี้กี่เที่ยวนะฮะ ถามมิตรภาพเหมือนกับรถคอกรถ ตู้ทึบนี่แหละฮะ รถทุกปาล์มเนี่ย เวลาเจอกันก็ทักทายกันนะฮะ โค้งอันตรายฮะตรงนี้ โค้งอันตราย ความเร็วตอนนี้อยู่ประมาณ25ฮะ ประมาณ25โอ้ รถครับรถเครื่อง3แล้วครับตอนนี้เกียร์3แล้ว สำหรับทางแบบนี้ตันกว่าๆถือว่าสบายครับเกียร์3ไม่ต้องเหยียบอะไรมาก นะฮะความเร็วอยู่ตอนนี้ประมาณ30ครับประมาณ30ประมาณ30กว่าๆเกือบ40ฮะ ร้อนมากเลยครับตอนนี้คือแอร์ตอนนี้คือผมเปิดเกียร์2นะครับตอนนี้อยู่ภาคใต้ร้อนมาก ตรงนี้ก็โค้งอันตรายฮะทางแคบเวลามีรถสวนมานี่ก็ลำบากหน่อยๆนะฮะ นี่เห็นไหมตรงป้ายเหลืองๆเนี่ยตรงนี้คือเป็นท่อนะฮะนี่ตรงนี้เป็นท่อ นะฮะ ตรงนี้เป็นท่อ หลบดีไม่ดี ตกหลุมได้นะฮะ นี่ก็โค้งอันตรายเหมือนกันครับนี่สายไฟ นะฮะ นี่มีรถมา ถามว่ารถ ทุกปาล์มเนี่ยเวลาขึ้นถนนใหญ่ถนนดำถนนสี่เลน นะฮะเขาใช้ความเร็วเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถบรรทุกปาล์มระดับสักประมาณ2 ตัน 2นะฮะ ประมาณสัก2 ตัน 2นี่ก็วิ่งอยู่ประมาณ60 70 60 70นะฮะไม่เร็วถือว่าไม่เร็วนะ ไม่ใช่ถือว่าไม่เร็วมันก็เร็วนะฮะ มันก็ถือว่าเร็วแต่ ถ้าไประดับร้อยกว่านี่ต้องปาล์มระดับสักตันกว่าๆนะฮะ ตันประมาณนี้ฮะปาล์มเต็มกระบะแม็กไลเนอร์นะฮะ ถ้า100เนี่ย มันถือว่าสบายฮะเพราะว่าเวลาวิ่งเนี่ย ช่วงล่างเราไม่เหมือนกับรถที่เขาวิ่งคอกรถคอกเขาวิ่งกันอันนั้นเขาหนึบมากนะฮะนะ โชคที 2-3 คู่นะฮะแหนบ10 กว่าแผ่นนะฮะ10 11 12 แผ่นนะฮะ อันนั้นเขาหนึบมากนะฮะยางเขาก็ดีด้วย นะฮะ แต่สำหรับรถปาล์มนี้เขาวิ่งใกล้ๆวิ่งไม่เกินโล2 โลส่งปาล์ม นะฮะ อันนั้นรถเขาวิ่งระยะไกล นะฮะ เอาละเราจะขึ้นถนนดำแล้วนะ ตีไฟเลี้ยวฮะ ตอนนี้ สับมาเกียร์หนึ่งแล้วฮะ เราดูรถข้างหลังด้วย ข้างขวา ซ้ายขวาว่างไปเลยฮะ เอา ส่งร้านนี้เหมือนเดิมฮะส่งร้านนี้ โอ้ปลามาแต่ไหนเนี่ย3.4 บาทฮะ วันนี้ปาล์ม 3.4 บาทฮะ ลงมาแล้วครับ โอเคดูดิว่าจะได้กี่ตัน ปึ๊บชึบ เบรกจึ๊ดครับนี่ระยะอยู่ตรงนี้ ดูว่า ประมาณ800 โลได้ฮะ ประมาณ800 โล นะฮะดูครับดูคนลงฮะ เสื้อสีฟ้าฮะคุณเห็นไหม นั่นนะฮะนั่นนะคนชี้แล้วค่ะ ชี้แล้วฮะ คุณต้องดูฮะ กวักแล้วฮะกวักแล้ว เบรกดีฮะคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะฮะ รถปาล์มทุกมาเท่าไหร่ นี้เสริมเท่านี้ เสริมอยู่เท่านี้ฮะเนี่ย เสริมอยู่เท่านี้กับข้อหนึ่งใบ นะฮะ ยาง ก็เป็นยาง ซีรีส์นี้ ยางซีรีส์นี้ นะฮะ เมื่อวานรถตักเป็นไร
ฮะ
รถตัก
ได้ไอ้ตัดมันเสีย
อ๋อ นึกว่าปั๊มไฮดรอลิกพังนะเห็นน้ำมันอันนี้น้ำมันไฮดรอลิกลง อ๋อ ยังอีกเที่ยวฮะยังอีกเที่ยว <laughs> ทุกวันนี้เริ่มเป็นมืออาชีพนะรองเท้าบูทไม่ต้องแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเรียกก่อน ได้อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด ต้องปิดฝาท้ายก่อนไม่งั้นปิดไม่ได้ โอเคผมปิดเองฝั่งนี้ ขอบคุณครับ ฝาท้ายเห็นไหมเมื่อกี้คุณเห็นไหมฝาท้ายเมื่อกี้ ที่ผมอย่างที่ผมพูดเมื่อไปเมื่อกี้ฮะฝาท้ายต้องเอาเหล็กค้ำท้ายออกก่อนนะฮะ ทำไมอย่างนั้นฝาท้ายตัวนี้มันจะปิดยาก เผลอๆปิดไม่ได้ด้วยนะฮะ มาเราดูน้ำหนัก ปึ๊บเบรกปึ๊บ800 โลฮะ800 โล800 โลได้ฮะ โอ้คันแรงแรงครับแรง แรงมากเลยฮะ ไปเราไปทุบปาล์มกันต่อฮะ ต่อไปก็ ทางนี้เป็นทางลัดนะฮะทางนี้ เราขึ้นถนนดำมาแล้วก็มาลง เวลาออกเราเข้าทางนี้นะฮะ ออกขึ้นถนนดำเข้าเวลาเข้าก็เข้าทางนี้นะฮะ ทางก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะทาง นะไป ดังที่เห็นนะฮะ ถ้าคนลงเป็นอ่ะถ้าฝาท้ายคุณไม่ได้ทำอ่ะมันส่วนใหญ่มันจะไม่โดนนะฮะถ้าคนลงปาล์มเป็นนะ ย้ำไว้ก่อนนะ ถ้าลานไหนลงปาล์มเป็นอ่ะ นะฮะ แต่ถ้าว่าลงไม่เป็นอ่ะมันจะไปกระแทก ขอบฝาท้ายอะฮะ เข้าใจไหมตรงระหว่างช่องก่อน ตรงระหว่างช่องตรงนั้นอ่ะ มันจะไปกระแทกตรงเหล็กแนวนอนอ่ะเหล็กประมาณเนี้ย นะฮะตรงที่เหล็กแผ่นหุ้มอยู่น่ะมันจะไปกระแทกอยู่ตรงนั้นถ้าเป็นเหล็ก ฝาท้ายเดิมอ่ะ ถ้าเป็นฝาท้ายเดิมเนี่ยมัน คุณเห็นไหมตรงถ้าเป็นของอีซูนะสมมติ ถ้าเป็นของอีซูนี่มันจะเป็นฝาท้ายที่แบบว่ามี หู ร้อยรัดของนะฮะแล้วก็จะเป็นเว้า ปึ๊บขึ้นมานะฮะตรงข้างบนอ่ะนั่นแหละส่วนใหญ่มันจะไปปะทะอยู่ตรงนั้น ซึ่งเวลาปะทะแล้วอ่ะ ฝาท้ายเรามันจะเสียศูนย์นะฮะจากที่ว่ามันจะล็อกได้ดีกลับกลายเป็นว่าล็อกไม่ดีแล้ว นะฮะ ถ้าเกิดว่าถ้าดามแบบฝาท้ายเหมือนรถคอกอ่ะถ้าดามแข็งๆเลยตรงนั้นอ่ะ ดามตรงขอบข้างบนอ่ะถ้าดามแข็งๆอ่ะอยู่ฮะตรงนั้นถ้าดาม เหล็กแผ่นนั้นหนาสักประมาณเนี้ยนะสักประมาณเนี้ย นะฮะ สักประมาณเนี้ย ถือว่าแข็งนะ ถ้าคุณจะทำนะ แต่ถ้าเอาแบบรถแบบใช้งาน ใช้งานทำงานทุกวันเนี่ย แบบนี้ดีกว่า นะแบบนี้ดีกว่า แบบนี้มันจะทนกว่านี่คันนี้ทำมา2 ปีแล้วฮะนี่คันนี้นี่ฝาท้ายคันนี้ นะฮะ นะเรา ทำมา2 ปีแล้วฝาท้ายของเดิมของตัวนี้ยังใส่ได้แน่นเปี้ยเหมือนตอนออกมาใหม่ๆเลยฮะ นะฮะ ต่อไป ต่อไปคุณเห็นซุ้มไหมตอนเวลาลงอ่ะคุณเห็นซุ้มไหมนั่นแหละฮะ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นคือเป็นจุดที่แบบว่าปะทะได้ง่ายมาก ถ้าเกิดว่าถ้ามีคนถามมันจะมีคนถามว่าซุ้มเล็กกว่านั้นได้ไหมได้ฮะแต่พื้นที่ใน ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ถ้าพื้นที่ในการ ที่แบบว่า ปาล์มร่วงนะปาล์มร่วงลงตามนี้นะแล้วก็มีไม้นะมีไม้นะคันนี้มีไม้รองถ้าไม่รองนี่คือ ตรงช่วงกระบะร่องที่จะเอาน้ำออกอ่ะ มันจะเป็นหลุมนะฮะจากที่ว่า มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จากที่ว่าจะเป็นตรงๆมันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหม เหมือนหลุมอะฮะเหมือนหลุมจากที่ว่าตรงๆเหมือนถนนเรียบๆอะมันจะเป็นหลุม นะฮะถ้าไม่ใส่ไม้เนี่ย ถ้าไม่ใส่ไม้รองนี่มันอันตรายมันจะทำความเสียหายต่อกระบะได้ นะฮะ ถ้าใส่ซุ้มเล็กกว่านั้นได้ฮะแต่ มันแล้วแต่คน นะ ของผมนี่ต้องใส่อันใหญ่ไว้เหล็กหนา เพราะว่าเวลาปะทะข้างหน้าส่วนข้างหน้าเวลาบรรทุกมันจะเป็นลายใหญ่ลาย ทลายปาล์มจะเป็นทลายใหญ่นะฮะ ข้างหน้า ส่วนข้างหลังตรงฝาท้ายมันจะเป็นลายเล็ก ทำไมถึงต้องเอาลายใหญ่มาไว้ข้างหน้าเพราะเวลา แบบยังไงคือเวลาจะปะทะมันจะมีโอกาสน้อยปะทะคือปะทะยังไงคือแบบ ถ้าเอาปาล์มลายใหญ่นะ ลายใหญ่อะลายสักประมาณสัก 20-30 โลอะมาตั้ง3ลายตรงฝาท้ายพอเวลาดึงลงอะเวลาปาล์มมันกระแทกกับพื้นอะ พื้นที่มันเป็นลานอะใช่ไหมมันจะกระดอน นะฮะกระดอนแล้วไปตีกับ อะไรอะมันจะไปตีกับ ไฟท้ายมั่งตรง แก่ป้ายทะเบียนมั่งนะฮะ นะตรงป้ายทะเบียนอะไรประมาณนี้มันจะไปตีไม่ใช่ตีเบาๆแบบเราจะไปงัดกลับได้นะมันตีแรงนะฮะ มันกระแทกทีกระแทกแรงนะฮะ ก็เลยจะต้องเอาลายใหญ่ เอาลายใหญ่มาใส่ข้างหน้านะ นี่แนะนำนะนี่แนะนำ นี่แนะนำ ถ้าเป็นฝาท้ายนี่นะ ด้วยความแนะนำของผมนะ ผมเคยใช้ฝาท้ายเดิมเนี่ยแบบเนี้ยก็แทกบุ๋งทีโอ้ น่าเกลียดมาก คนลงก็ลงไม่เป็น ผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือ มันลงไม่เป็นอ่ะ คือเจ้าของรถก็มี ก็ยืนอยู่อ่ะคือลงไม่เป็นอ่ะ คุณเข้าใจไหมอย่ามันดราม่านะอย่าด่าอย่านะ นะ ถ้าเอาให้ดีอะรถทุกปาล์มอะ รถทุกปาล์มนะ แหนบตรงเตง ฝาท้ายซุ้มคอก อีกอย่างหนึ่งเลยถ้าทุกหนักนะ สัก3 ตัน3 ตันตลอดเลยอะต้องดามกระบะ นะต้องดามถ้าไม่ดามนี่ไม่ได้ดามล่างดามบน นะฮะต้องดามไม่ดามนี่ไม่ได้ แตกหมดเลยฮะ ไอ้นี่ถามว่ามัน ฝาท้ายนี่มันจำเป็นต้องดามไหมมัน ถ้าคนทุกหนักมัน จำเป็นนะถ้าคนทุกหนักแต่นี่มันทุกทีมก็ไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่นานๆทีได้ทุกหนักก็ไม่จำเป็นที่ต้องใส่ เพราะว่าชุดล็อกฝาท้ายอ่ะเห็นไหม มันจะอยู่ข้างนอกล็อก แล้วก็จะเชื่อมตัว มันจะเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมตัวอย่างนี้ ปุ๊บแล้วก็ไอตัวที่เชื่อมอยู่กับข้อมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม พอเวลาปิดมันจะดึงกระบะเข้านะฮะ เหล็กค้ำท้ายมันก็จะดึงเข้าด้วย นะฮะ มันจะดึงเข้าเวลา พอถึงเวลาลงเนี่ย ฝาท้ายคุณต้องมีโซ่นะถ้าเกิดว่าไม่มีโซ่ ถ้าเกิดว่าคุณ ฝาท้ายคุณไม่มีโซ่นะเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดง่ายๆไม่มีโซ่คือ มันคือยังไงอ่ะคือมันจะไม่ดึง แต่มันกันข้างล่าง คือเปิดปุ๊บมันจะอยู่ข้างล่างเลยเปิด90 องศาไม่ใช่180 องศา คืออย่างนี้แล้วก็เปิดปุ๊บอย่างนี้เลยนะเข้าใจไหม มันจะเปิดอย่างนั้นเลย ซึ่งเวลาลงมันปาล์มมันถล่มลงมันจะกระแทกข้าง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระแทกมั่วหมดเลยฮะตรงนี้ ซึ่งมันจะทำให้กระบะเราฉีกได้นะฮะ ทำโซ่มันดีตรงที่แบบว่าเวลาปาล์มมันกระแทกกับฝาท้ายใช่ไหม คือมันลงมันตั้งฉากใช่ไหม เปิดปุ๊บมันตั้งฉากโซ่ดึงช่วย มันจะช่วยเวลากระแทกปุ๊บมันจะหุบฝาท้ายช่วยอีกที นะ ในความคิดผมนะ อันนี้ก็ไม่เคยฉีกเหมือนนะตั้งแต่ทำฝาท้ายนี่มันก็มีโซ่ไม่เคยฉีก นะฮะไม่ฉีกเลยไม่ใช่ว่าไม่เคยฉีกไม่ฉีกเลย ตรวจดูทุกครั้งเวลาลานเทปิดเทศกาลพวกนี้ดูตลอดไม่ฉีกฮะ นอก ซึ่งสรุปง่ายๆคือฝาท้ายคุณต้องมีโซ่หนึ่งแล้วนะสองคือซุ้ม นะฮะที่ต้องทำนะสองอย่างนี้เพิ่มเติม ฝาท้ายสาม ไม้รองสีหรือว่าจะเป็น ผ้ายางรองก็ได้ฮะผ้ายางแต่ว่าต้องเป็นผ้ายางหนานะ หนาสักประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ได้อ่ะ ของบางคันประมาณนี้ นะถ้าคนทุกปาล์มแล้วไม่เอาลูกร่วงนะเทคือยังไงคือเทรวมอ่ะ นะเป็นบางเจ้าก็มีนะบางเจ้าแบบเนี้ย คือไม่เอาลูกร่วงก็ใส่ผ้ายางประมาณนี้ได้ นะฮะ แต่ถ้าจะเอาลูกร่วงด้วยก็ต้องทำไม้เป็นร่อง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 อันนี้ผมบอกสูตรให้นะ นี่บอกสูตรให้นะถ้าคนจะเอาลูกร่วงนะโอเค อย่าเช้านะอย่าเช้าอย่าพูด นะนี่ผมบอกนะนี่ผมบอก นี่แหละเทคนิค คอก นี่คอกเตี้ยเนี่ย ถ้าคนไม่มีอะไรนะเขาเรียก คล้ายๆบันไดลิง บันได บันไดลิงอ่ะ ข้างๆอ่ะ ถ้าคุณไม่มีตัวนั้นมันคือเวลาปลามันถล่มลงอ่ะเผื่อบางทีไอ้ลายที่มันดับข้างๆอ่ะนะ คุณเข้าใจไหมเวลาปลามันดับข้างๆเผื่อบางทีมันหล่นไปทางข้างอ่ะข้างๆอ่ะตรงนี้นี่ ซุ้ม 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 เผื่อบางทีซุ้มเราเนี่ย มันพอดีกับข้ออย่างปลามันจะหล่นใส่นะฮะ เวลาจะเคาะทีมันก็ลำบากนะฮะคุณต้องทำให้มันออกมาประมาณสักนิ้วครึ่งก็ได้ เนาะข้างๆนี่ข้อข้างคอกเนี่ย คุณเห็นไหม ข้างๆคอก บันไดลิงนะ ถ้าคุณไม่ทำนี่มันจะอันตรายคันนี้ไม่ได้ทำนะ เพราะว่าไม่ได้ทุกเยอะอะไรมากคนก็เป็นคนที่แบบว่ารู้ใจกับรถ ลงก็ลงเป็นนะฮะ เอาละถึงสวนแล้วฮะก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายอีกนะฮะ ก็ขอ กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กด subscribe ตะไคร้แล้วกัน กด subscribe ด้วยนะฮะ กดด้วย โอเค bye bye